นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใหญ่บำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้จะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไป นานมาแล้วพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไปเพื่อให้พลีดอกใบออกผลให้เราทุกๆคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไหร่ก็บันเทาออกผลให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไป ต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกลแต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่ จคอยรักษาจะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจจากวันนี้สึกหมื่นปีต้นไม้ที่พอ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสารและติดตามจากร้อยที่พอตั้งใจเพื่อเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและย,ยิ่งใหญ่สืบสานติดตามจากร้อยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจเพื่อเราจะเทไป ไอ้ตนไม้ปองปองเพียงมดงาน